ครับพ่อแดง ได้งัวมาตัวพ่อแดงมานี่
มาแม่ลูกครับผมมาในลูกกูครับงามๆโกโก้ได้ลูก
จักบาทจักบาทลูกแม่ลูกนี่
เศร้าหกครับอยาก
สองหมื่นหกพันนี่แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกก็แปะทอแม่แล้วเนาะ
แม่นครับลูกก็แม่แปะทอกันครับลูกแรกเลยสดๆครับ
ลูกสูงแปะทอแม่แล้วทอกัน ลูกแรกอีกตั้งหากสดอีกตั้งหากโอ้ยสวย
ครับแม่พ่อได้ทับพ่อยังครับ
แม่ว่าท่านผสมพนะ นี่ตัวใหญ่งามๆต่อรองได้งัวพอแดง
ต่อร่องได้ครับผม
สูงหลายไปแล้วพอแดง
สิว่าร้อยสี่สิบบวกอยู่บ่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
แม่มัน
ลูกแรกสดลูกแรกเนาะ
ครับผมแดงครึ่งคืนครับ
สดพร้อมลูกตัวผู้แดง
แดงคือผู้มาขายเหรอครับผม
เอ้ยแดงก็บอกว่าขายวะนะ เขาขาต้นนี่ก็ผสมไม้ต้นต้นน้องพอแดงเนาะ
แม่
แยกลูก
ต้นเขาขาดนี่ก็คือเสื่องละ
เอาลูกนี่สองหมื่นสองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นหกครับอยากได้
สองหมื่นหกเอาเบอร์ตัวพอแดงแม่
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามสี่ห้า
แปดสามสี่ห้า
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่ของพอแดง
ผม
เมืองสวงจัดเมืองสวงละเอียดเนาะอ่าเมือง
แม่นเมืองสวงเขาเหรอครับ
เมืองสวงเฮาตัวเจกตัวตามให้พอแดงหาให้กับเว้ากันไปพี่น้องเว้ากันเงี้ยวๆไปอ่ะ บรรยากาศซื้อขายง่วงก็ตามนี้แล้วพี่น้อง ง่วงก็หลายวันต่อไป โอ้ยางก็อยากยากอยู่ อยากบางตา หลายแต่ว่ามันก็ได้ขายไปมันก็บางตาแล้วพี่น้องงัวตัวผู้ตัวเมีย ไม่ได้มาหา